ประโยชน์ของการติดตามภาวะเศรษฐกิจนะครับก็จะช่วยให้แบงก์ชาติเองนี่แหละครับสามารถปรับนโยบายการเงินนะครับได้อย่างทันท่วงทีนะครับประโยชน์ต่อมาเนี่ยก็คือทำให้พี่น้องประชาชนนะครับสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับไปปรับเปลี่ยนแผนธุรกิจได้อย่างเหมาะสม
สวัสดีค่ะ มุกณัฐินีราชตนันท์กับรายการคุยกันนอกรอบ รายการที่จะหยิบยกเอาประเด็นทางเศรษฐกิจการเงินและการธนาคารมาคุยกันนอกรอบค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการจับชีพจรเศรษฐกิจของแบงก์ชาติกัน หน้าที่หนึ่งของธนาคารกลางเนี่ยก็คือการกำหนดนโยบายการเงิน วันนี้เราจะมาคุยกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่แบงก์ชาติใช้ดำเนินนโยบายการเงิน แล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเอามาจากไหน โดยผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ เป็นหนึ่งในทีมงานที่ประเมินภาวะเศรษฐกิจของแบงก์ชาติค่ะ น้องป่านเกริกเกียรติพรหมมินทร์ เศรษฐกรอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคค่ะ สวัสดีค่ะน้องป่าน
ครับสวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีค่ะ อยากให้น้องป่านแนะนำตัวสักนิดค่ะว่าน้องป่านเนี่ยมีหน้าที่อะไรในการจับชีพจรเศรษฐกิจคะ แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ทำหน้าที่ในการติดตามเศรษฐกิจในทุกๆเดือนนะครับซึ่งข้อมูลตัวนี้นะครับผมก็จะนำไปให้กนง.ตัดสินใจว่านโยบายการเงินนะครับควรจะปรับเป็นอย่างไรนะครับซึ่งหน้าที่ตัวนี้ฮะผมก็ทำมาเป็นระยะสี่ปีแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราอยู่กับผู้รู้แล้วแน่นอนค่ะ น้องป่านคะงั้นอธิบายพี่เข้าใจหน่อยค่ะว่าการจับชีพจรเศรษฐกิจเนี่ยคืออะไรคะ มันเหมือนกับที่หมอจับชีพจรพวกเราไหมคะ
อ๋อใช่เลยครับการจับชีพจรเศรษฐกิจนะครับก็คล้ายๆกับ ที่คุณหมอนะครับไปตรวจคนไข้เลยฮะคือถ้าเปรียบเทียบว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเหมือนคนไข้คนหนึ่งนะครับแบงก์ชาติเนี่ยก็เหมือนกับคุณหมอคนหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยสิ่งที่เวลาคุณหมอนะครับจะดูคนไข้เนี่ยเขาก็จะดูในอดีตก่อนใช่ไหมครับว่าคนไข้คนนี้เนี่ย เขาอ่ะมีประวัติเป็นยังไงใช่ไหมฮะเคยป่วยมาก่อนหรือเปล่ามีแพ้ยาตัวไหนไหมปัจจุบันเนี่ยอาการป่วยอะไรบ้างนะครับต่อมาเนี่ยคุณหมอก็จะดูว่าเอ๊ะปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้เขาเกิดโรคในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
คือแบงค์แบงก์ชาติก็จะดูคล้ายๆกับคุณหมอเลยครับคือดูในมิติของอดีตว่าเศรษฐกิจในอดีตเนี่ยเป็นยังไงนะครับเศรษฐกิจในปัจจุบันเป็นยังไงแล้วก็ ปัจจัยเสี่ยงที่เศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ
และการจับชีพจรเศรษฐกิจเนี่ยมีประโยชน์ในการดำเนินการของแบงก์ชาติยังไงบ้างคะ
อืมครับ ถ้าจะย้อนถึงประโยชน์นะครับก็อาจจะขอเริ่มก่อนว่า สิ่งที่แบงก์ชาติดูหลักๆนะครับก็คือเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจเป็นหลักใช่ไหมฮะเพราะว่านโยบายการเงินเนี่ยกว่าที่แบงก์ชาติครับจะปรับดอกเบี้ยแล้วมันส่งผลไปหาเศรษฐกิจเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ดังนั้นเนี่ยเวลาเราดูภาพเศรษฐกิจนะครับเราก็จะดูว่าเอ๊ะเศรษฐกิจในอดีตและปัจจุบันเนี่ยมันสอดคล้องกับมุมมองที่เราเคยมองไว้ในอดีตหรือเปล่านะครับแล้วก็รวมทั้งว่าดูว่าเอ๊ะมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะกระทบแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคต ซึ่งประโยชน์ของการติดตามภาวะเศรษฐกิจนะครับก็จะช่วยให้แบงก์ชาติเองนี่แหละครับสามารถ ปรับนโยบายการเงินนะครับได้อย่างทันท่วงทีนะครับเช่นสมมติว่าเราพบว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมีผู้ป่วยโควิดเนี่ยเข้ามามากกว่าที่เราเคยมองไว้อย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับนโยบายการเงินเนี่ย อาจจะให้ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับสอดคล้องกับ แนวโน้มเศรษฐกิจอาจจะเกิดขึ้นประโยชน์ต่อมาเนี่ยก็คือทำให้พี่น้องประชาชนนะครับสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับไปปรับเปลี่ยนแผนธุรกิจได้นะครับได้อย่างเหมาะสมยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าแบงก์ชาติเนี่ยคาดการณ์ว่า
อืม
เศรษฐกิจในประเทศนะครับอาจจะชะลอลงแต่ว่าเศรษฐกิจในต่างประเทศเนี่ยยังคงเข้มแข็งอยู่นะครับ
ค่ะ
ภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะไปปรับเปลี่ยนรายการผลิตเนี่ยให้เป็นสินค้าส่งออกมากขึ้น อันนี้ก็จะช่วยให้ภาคธุรกิจสามารถรักษา รายได้ให้ให้มันอย่างคงที่ได้นะครับ
อย่างเงี้ยพี่เข้าใจแล้วว่าแบงก์ชาติเนี่ยใช้การจับชีพจรเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อเอามาดำเนินนโยบายการเงินที่สอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจในตอนนั้นรวมถึงว่าให้ประชาชนเนี่ยได้เตรียมพร้อมภาคธุรกิจได้เตรียมพร้อมกับการที่จะปรับขึ้นหรือลดลงของเศรษฐกิจแล้วอย่างนี้เนี่ยอยากทราบว่าอย่างแบงก์ชาติอะค่ะจะทราบไหมคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะดีหรือไม่ดีเราจะรู้ได้ยังไง
ถ้าถ้าย้อนกลับไปเวลาที่คุณหมอ ตรวจสุขภาพของคนไข้ใช่ไหมครับเขาคุณหมอเนี่ยก็จะเริ่มจากแยกก่อนว่า
ค่ะ
อวัยวะร่างกายต่างๆเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมครับแบงก์ชาติก็ทำเหมือนกันเลยครับก็คือเริ่มจากการแยกองค์ประกอบของเศรษฐกิจก่อนนะครับซึ่งองค์ประกอบที่เราแยกเนี่ยก็จะดูว่าเศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับด้านการผลิต การภาคการเงินนะครับแล้วก็เสถียรภาพเศรษฐกิจเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเราก็จะดูว่าเศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนที่เป็นวงจรนะครับมันมีความ
ค่ะ
ขับเคลื่อนเป็นวงจรอย่างไรนะครับแล้วก็สอดคล้องกันไหม
อ่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะดูเป็นภาพเล็กลงไปไปด้วยนะครับเป็นรายสินค้าเลยครับว่า สินค้าที่ขายดีเนี่ยคืออะไรสินค้าที่ขายไม่ดีคืออะไรนะครับแล้วก็ดูเป็นภาครายอุตสาหกรรมด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจในภาพรวมที่มันฟื้นมาเนี่ย เอ๊ะมันฟื้นมาจาก sector ไหน นะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมไหนที่ยังไม่ฟื้นซึ่งอุตสาหกรรมที่ยังไม่ฟื้นเนี่ยเดี๋ยวแบงก์ชาติก็จะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือครับไปช่วยทำให้เขาสามารถฟื้นได้เหมือนกับคนอื่นๆ นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ดูเป็น เศรษฐกิจรายพื้นที่ด้วยนะครับโดยที่แบงก์ชาติเองนะครับก็จะมีสำนักงานย่อยเนี่ยตั้งไปยังภูมิภาคต่างๆนะครับถ้าถามว่าดูยังไงว่าดีไม่ดีใช่ไหมฮะอาจจะเริ่มจากว่า เวลาเรามอง ในแง่ของตัวเรานะครับเวลาเรารู้สึกว่าเศรษฐกิจดีเนี่ย เราก็อยากจะใช้จ่ายมากขึ้นใช่ไหมฮะ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่อยากใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในในแง่ของประเทศก็เหมือนกันนะครับว่า ถ้าถ้าเกิดว่าประเทศเนี่ยเศรษฐกิจดีเนี่ยเราก็ควรเห็นเศรษฐกิจและการใช้จ่ายเนี่ยขับเคลื่อนมาก่อนใช่ไหมครับ โดยที่ด้านการใช้จ่ายเนี่ยเราอาจจะดูย่อยก่อนว่าการใช้จ่ายในประเทศเนี่ยเป็นยังไงการบริโภคภาคเอกชนนะครับเราก็จะดูเลยว่า ภาคประชาชนเนี่ย เอาเงินเนี่ยไปซื้อสินค้าตัวไหนนะครับด้านของการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยเราก็จะดูว่าภาคธุรกิจเนี่ยเขาไปลงทุนในเครื่องจักร ตัวไหนนะครับเครื่องจักรแบบไฮเทคไหมครับหรือว่ายังเป็นเครื่องจักรแบบอุตสาหกรรมเก่าหรือเปล่านะครับ ซึ่งการลงทุน รูปแบบการลงทุนเนี่ยก็จะบอกโครงสร้างเศรษฐกิจในอนาคตได้ด้วยนะครับนอกจากการใช้จ่ายของภาคเอกชนแล้วเนี่ยเราก็ดูการใช้จ่ายของภาครัฐด้วยครับ ซึ่งเราก็จะมาดูว่าภาครัฐเนี่ยมีการใช้จ่าย เรื่องของการซื้อครุภัณฑ์เป็นยังไงนะครับการจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นยังไง การลงทุนโครงการใหญ่ๆนะครับเช่นแบบว่า
อืม ค่ะ
ท่าเรือแหลมฉบังครับรถไฟความเร็วสูง นะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็ดูติดตามเรื่องของมาตรการของภาครัฐด้วยนะครับว่าการเบิกเงินของมาตรการภาครัฐเหล่านี้เนี่ยลงสู่เศรษฐกิจจริงเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าการใช้จ่ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีการใช้จ่ายจากต่างประเทศด้วยครับก็คือเรื่องของการการส่งออกสินค้านะฮะการส่งออกสินค้าที่เราดูเนี่ยเราจะดูลึกในแง่ของรายสินค้าเลยนะครับว่าสินค้าที่มันเราส่งออกเก่งๆเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหนนะครับเช่น
อืม
ยานยนต์ไหมนะครับแล้วก็หรือว่าเป็นแบบสินค้าเกษตรนะฮะ ซึ่งซึ่งเราก็จะดูได้ว่าสินค้าตัวนี้ที่ส่งออกไปครับเราส่งไปยังประเทศไหน ดังนั้นเนี่ยการที่เราติดตามเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าของเราครับก็เลยมีความสำคัญด้วยนะครับค่อนข้างมากเลยครับอีกอีกตัวก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งช่วงก่อนก่อนโควิดเนี่ยฮะสิ่งที่เราดูเนี่ยเราติดตามเนี่ยเราก็จะดูแค่ว่านักท่องเที่ยวผ่านด่านเข้ามาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมฮะแต่ว่าพอช่วงโควิดแล้วเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวผ่านด่านแล้วนะครับแต่ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็ยังดูว่า
ค่ะ
พัฒนาการของการแจกจ่ายวัคซีนเป็นยังไงนะครับของแต่ละประเทศเลยแล้วก็ดูว่าอัตราการติดเชื้อของแต่ละประเทศเป็นยังไงนะครับรวมทั้งมาตรการควบคุมของแต่ละประเทศเนี่ยเข้มงวดหรือว่าผ่อนคลายแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ยจะเป็นการที่ต่างชาติเนี่ยมาซื้อของจากบ้านเราใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการค้าขายกับเขาแล้วก็มีการซื้อของจากเขาด้วยนะครับก็คือ
ค่ะ
เราก็ต้องดูเรื่องของการนำเข้าด้วยครับว่าการนำเข้าเนี่ย
อา
เป็นยังไงนะฮะซึ่งการนำเข้าตัวนี้ครับมันจะช่วยให้เราเห็นภาพเศรษฐกิจในประเทศได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยครับสมมุติว่าเราเห็นว่าภาคธุรกิจมีการนำเข้าเครื่องจักรมาเยอะๆใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะบอกได้ว่าแนวโน้มการลงทุนของประเทศน่าจะดีขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งที่เราดูก็คือเรื่องของภาคการผลิตนะครับเราก็จะดูว่า การที่เราซื้อซื้อของมากขึ้นเนี่ยมีคนผลิตให้เราเพิ่มขึ้นไหมนะครับแบงก์ชาติเนี่ยก็จะดูค่าการผลิตเนี่ยโดยเริ่มจากภาคอุตสาหกรรมก่อนนะครับโดยเราจะดูเป็นรายสินค้าเลยครับว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยที่ผลิตมาเยอะหรือน้อยมากน้อยแค่ไหนเช่นแบบรถยนต์ปิโตรเคมีทีนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องดูสินค้าที่ผลิตจากภาคการเกษตรด้วยนะครับเราก็จะมาดูเรื่องของปริมาณสินค้าเกษตรโดยมิติที่เราจะดูเนี่ยเราจะดูทั้งแง่ของปริมาณนะครับแล้วก็ดูเรื่องของราคาสินค้าเกษตรด้วยภาคการเกษตรเนี่ยเป็นภาคที่ขึ้นอยู่กับเรื่องของลมฟ้าอากาศใช่ไหมฮะค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยก็จะติดตามเรื่องของทิศทางของพายุนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำในเขื่อนมาด้วยนะครับว่ามีเพียงพอที่จะใช้เพาะปลูกในฤดูกาลถัดไปไหมนะครับจริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการผลิตด้านของบริการด้วยครับภาคบริการเนี่ยจะประกอบไปด้วยธุรกิจค่อนข้างหลากหลายนะครับอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเช่นการขนส่งนะครับการค้า
ค่ะ
การก่อสร้าง สมมติว่าผมต้องผมต้องการจับชีพจรการขนส่ง ผมก็จะเริ่มจากดูก่อนว่าเป็นการขนส่งสินค้านะครับ หรือว่าการขนส่งคน ถ้าขนส่งสินค้าเนี่ยข้อมูลที่ผมดูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปริมาณสินค้าผ่านด่าน หรือว่าถ้าเป็นการขนส่งคนเนี่ยผมก็จะดูว่ามีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เพิ่มขึ้นไหมนะครับ หรือว่ามีการออกไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าอีกวงจรหนึ่งที่เราให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือ
ค่ะ
วงจรที่มีเงินเป็นตัวกลางนะครับ ก็คือวงจรที่เชื่อมระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้นะครับ ซึ่งแบงก์ชาติเนี่ยจะเริ่มจากดูเรื่องของต้นทุนทางการเงินนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือเราจะดูว่าอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารพาณิชย์กำหนดเนี่ย เคลื่อนไหวสอดคล้องกับนโยบายการเงินหรือเปล่า หรือว่าจะดูเรื่องของอัตราผลตอบแทนตราสารหนี้นะครับว่าเคลื่อนไหวเป็นยังไง อาจจะอธิบายเพิ่มนิดนึงครับตราสารหนี้เนี่ยก็คือหลักทรัพย์นะครับที่ภาคธุรกิจเนี่ยขายออกมา แล้วถ้าเราไปซื้อครับเราจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ของธุรกิจนั้นๆนะครับ ซึ่งเราก็จะดูว่าอัตราดอกเบี้ยและอัตราตอบแทนตราสารหนี้เนี่ยเคลื่อนไหวสอดคล้องกับนโยบายการเงินมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันมีผลกระทบต่อภาคธุรกิจอย่างไรนะครับต่อมาเนี่ยที่เราดูก็คือเรื่องของ ปริมาณการระดมทุนนะครับ คือในในเรื่องของปริมาณการระดมทุนเนี่ยฮะเราจะดูแหล่งที่มาของเงินก่อนนะครับว่าแหล่งที่มาของเงินที่ภาคธุรกิจใช้เนี่ยมาจากไหนนะครับ แล้วเราก็ดูต่อต่อมาว่าเงินที่เขาได้เนี่ยเขาเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้เราเห็นภาพเศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยครับ ทีนี้เนี่ยตัวตัวแปรต่อมานะครับจะเป็นตัวแปรที่แบงก์ชาติให้ความสำคัญมากเนื่องจากว่าเป็นเป้าหมายของเราครับก็คือเงินเฟ้อนะครับแบงก์ชาติเนี่ยก็ติดตามค่อนข้างอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเป็นกรอบเป้าหมายของนโยบายการเงินนะครับก็คือเราจะดูว่าเงินเฟ้อที่มันปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยมันมาจากราคาอะไรนะครับเช่นแบบเอออาจจะมาจากราคาน้ำมันหรือเปล่านะครับหรือว่ามาจากราคาสินค้าเกษตรมันเป็นแบบชั่วคราวหรือว่าเป็นถาวรนะครับตัวแปรต่อมาที่เราให้ความสำคัญเนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดมากๆก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นมีความถี่ค่อนข้างสูงครับคือเป็นรายวันเลยถ้าเราเห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเคลื่อนไหวแปลกไปเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือเนี่ยเข้าไปดูแลในตอนนั้นเลยครับสิ่งที่เราให้ความสำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของเสถียรภาพเศรษฐกิจอาจจะยกตัวอย่างชัดๆก็คือเรื่องของหนี้ต่างๆนะครับโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันอยู่ในระดับที่สูงเกินไปไหมจนที่ไปกดทำให้การบริโภคในอนาคต drop ลงนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนโยบายเข้าไปช่วยเหลือด้านหนี้สินเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเช่นนโยบายพักชำระหนี้นะครับหรือว่าช่วยในเรื่องของเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้นะครับเอ่อเสถียรภาพอีกตัวที่เราดูก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งของสถาบันทางการเงินนะครับเช่นดูว่าแบงก์เนี่ยมีการตั้งสำรองเนี่ยเพียงพอไหมถ้าเกิดหนี้เสียในระบบเพิ่มขึ้นนะครับใช่
เท่าที่ฟังมาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แบงก์ชาติเนี่ยดูทั้งแบบว่าการจ่ายภาคเอกชน ภาครัฐ แล้วก็ภาคต่างประเทศ รวมถึงการผลิตทั้งอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และยังจะมีภาคบริการกับแรงงานอีก และอย่างที่ขาดไม่ได้ที่แบงก์ชาติดูเมื่อกี้ที่บอกก็คือว่าเช่นอัตราดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งหนี้ครัวเรือน ซึ่งอันนี้เนี่ยแบงก์ชาติก็คือดูอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว แล้วอย่างข้อมูลที่เยอะมากทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราเอาข้อมูลมาจากไหนอะคะน้องป่าน
ครับก็ โดยทั่วไปครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้มาจากการจัดเก็บแล้วก็การสำรวจของหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนนะครับรวมทั้งจะมีบางข้อมูลเนี่ยที่แบงก์ชาติจัดเก็บเองนะครับโดยที่เราเนี่ยก็จะเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยในทุกๆสิ้นเดือนด้วยครับยกยกตัวอย่างข้อมูลที่เราใช้นะครับเช่นในการดูการบริโภคการบริโภคเอกชนนะครับข้อมูลที่เราใช้เนี่ยก็จะเช่นยอดขายรถยนต์ซึ่งเราก็จะได้จากสภาอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยเราก็จะได้จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ หรืออย่างการลงทุนนะครับข้อมูลที่เราใช้เนี่ยก็คือพื้นที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับหรือว่าข้อมูลยอดขายเครื่องจักรในประเทศเนี่ยเราก็เอามาจากข้อมูลของผู้ที่ยื่นเสียภาษีให้กับกรมสรรพากรนะครับ
อืม อืมแล้วอย่างการใช้ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำรวจโดยหน่วยงานรัฐอย่างเงี้ยค่ะมันมีข้อจำกัดอะไรไหมคะ
ครับก็ข้อมูลเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นข้อมูลรายเดือนนะครับแล้วก็มีความล่าช้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยครับซึ่งมันก็จะทำให้เราไม่สามารถจับชีพจรเศรษฐกิจได้อย่างทันการเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดเช่นเนี่ยฮะที่ ภาพเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อย่าง
อืม เปลี่ยนเร็วมาก <chuckles>
รวดเร็ว ใช่ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแบงก์ชาติก็เลยพยายามใช้ข้อมูลทางเลือกอื่นๆนะครับเข้ามาจับชีพจรเศรษฐกิจซึ่งก็คือข้อมูลด้านของดิจิทัลแล้วก็ด้านของพวก Big Data ต่างๆนะครับเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลพวกนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นด้วยครับแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นความถี่ที่เป็นแบบรายวันนะเราก็สามารถรู้เศรษฐกิจได้ค่อนข้างเป็นเรียลไทม์อาจจะยกตัวอย่างเช่นข้อมูล
อืม
Google Mobility ดังรูปเนี่ยที่เราจะเห็นว่าในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ครับข้อมูล Google Mobility ตัวนี้เนี่ยก็จะลดลงค่อนข้างมากนะครับส่วนพอมีการคลายล็อกแล้วเนี่ย Google Mobility เนี่ยก็จะเด้งขึ้นมานะครับซึ่ง Google Mobility เนี่ยก็จะบอกได้ได้ด้วยนะครับว่าคนเนี่ยไปที่ไหนมากขึ้นด้วยครับเช่นแบบตอนช่วงล็อกดาวน์เนี่ยคนจะอยู่บ้านเป็นหลักแต่พอคลายล็อกแล้วเนี่ยเอ๊ะคนไปห้างมากขึ้นไหมนะครับหรือว่าไปสวนสาธารณะมากขึ้นเอ่อถ้ายกตัวอย่างอีกก็คือว่าข้อมูลการใช้ไฟฟ้าในโรงงานนะครับซึ่งสมมติถ้าเราเห็นว่าการใช้ไฟฟ้าในโรงงานเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะพออนุมานได้ครับว่าเอ๊ะภาคการผลิตเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะข้อมูลที่เราดูต่อมาก็คือการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตต่างๆครับซึ่งเราก็จะดูเป็นแบบรายสินค้าด้วยครับว่าคนรูดบัตรไปเนี่ยเขาไปใช้จ่ายอะไรแต่ว่าอยากจะให้ผู้ฟังสบายใจได้เลยครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลนะครับเราดูเป็นภาพรวมเป็นหลักนะครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยที่ไหนนะครับก็ท่านผู้ฟังก็สบายใจได้เลยครับว่าข้อมูลของท่านจะปลอดภัย
อืม ค่ะอย่างนี้แปลว่านอกจากข้อมูลของภาครัฐเนี่ยเราก็มีการใช้ข้อมูลดิจิทัลแล้วก็ Big Data แล้วแล้วมีแหล่งข้อมูลอื่นอีกบ้างไหมคะที่แบงก์ชาติได้รับอะค่ะ
ครับเอ่อนอกจากการดูตัวเลขที่พูดมาเมื่อสักครู่ครับแบงก์ชาติเนี่ยก็มีทีมนะครับที่ไปคุยกับผู้ประกอบการโดยตรงเลยครับเพื่อจะได้ข้อมูลเชิงคุณภาพแล้วก็ได้ของข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นนะครับโดยเราเนี่ยจะไปสอบถามผู้ประกอบการเนี่ยในทุกๆเดือนเลยครับซึ่งเวลาเราถามเนี่ยครับเราก็จะไม่เลือกเฉพาะ firm ใหญ่ๆนะครับเราจะถามทุกๆทั้ง firm เล็ก firm กลาง เอส เอ็ม อี แล้วก็สอบถามในพื้นที่ หลากหลายด้วยครับเช่นแบบภาค
อืม
ตามต่างจังหวัดหรือว่าในเขตอุตสาหกรรมที่ไกลๆครับซึ่งเราก็จะถามว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจน่ะเป็นยังไงต้นทุนทางการเงินสูงไหมนะครับเราก็จะดูว่านโยบายต่างๆที่เราเคยออกไปแล้วเนี่ยเขามีความเห็นยังไงนะครับซึ่งเราก็จะเอาความเห็นเหล่านี้ครับมาปรับนโยบายของเราในอนาคตต่อไปครับ
ค่ะ แปลว่าเราก็มีการลงพื้นที่เก็บข้อมูลเองด้วย แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาค่ะ เราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราเอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ไปประมาณการเศรษฐกิจยังไงอะคะ
ครับก็ ในการประมาณการเศรษฐกิจครับซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุดในการทำนโยบายการเงินนะฮะก็คือว่าการประมาณการเศรษฐกิจเนี่ยผมอาจจะขอแบ่งเป็นสาม องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบที่หนึ่งคือ input ก็คือว่าข้อมูลที่เราใช้นะครับแล้วก็องค์ประกอบที่สองคือเรื่องของ process นะครับก็คือการจัดการข้อมูลเหล่านั้นนะครับ องค์ประกอบที่สามคือ output ก็คือผลที่ได้จากการประมาณการเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ input นะฮะ input เนี่ยเราจะเริ่มจากว่าเราก็เอาข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆที่เราจับชีพจรเมื่อสักครู่ครับมามาเช็คก่อนว่า เอ๊ะภาพเศรษฐกิจเนี่ย ในปัจจุบันมันเหมือนกับที่เราเคยมองไว้ในอดีตไหมนะครับแล้วก็พยายามตรวจสอบดูว่ามันมีปัจจัยอะไรหรือมันมีความเสี่ยงอะไรที่จะกระทบเศรษฐกิจในอนาคตนะครับแล้วโดยที่เศรษฐกิจในอนาคตเนี่ย เราจะกำหนดผ่านข้อสมมุติฐานต่างๆนะครับข้อสมมุติที่เรา ใช้ครับหลักๆก็คือเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจประเทศคู่ค้านะครับว่าอเมริกาจะโตไปเท่าไหร่นะครับหรือว่าจีนจะ โตต่อเนื่องไหมนะครับหรือว่าราคาน้ำมันนะครับว่าเราก็จะดูว่าราคาน้ำมันเป็นยังไงกลุ่ม โอเปก มีการเพิ่มหรือลดกำลังกำลังการผลิตหรือเปล่านะครับหรือว่าดูเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐนะครับว่าการเบิกจ่ายภาครัฐทำได้ดีแค่ไหนนะครับเราจะใช้ ข้อมูลเหล่านี้นะครับมากำหนดจุดตั้งต้นณปัจจุบันแล้วก็ คาดแล้วก็คาดการณ์ในไปในอนาคตด้วยครับซึ่งพอเราพอเราได้ข้อสมมุติใช่ไหมฮะแล้วก็ได้จุดตั้งต้นของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาใส่ในแบบจำลองทางเศรษฐกิจอาจจะขอขยายความอธิบายแบบจำลองทางเศรษฐกิจเพิ่มนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แบบจำลองทางเศรษฐกิจนะครับมันเป็นวิธีการทางสถิติซึ่งเราได้จากการที่เราหาความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆนะครับผ่านกระบวนการสถิติโดยที่แบบจำลองตัวนี้นะครับจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าตัวแปรหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปอีกตัวแปรหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่แต่ว่าเราก็คงไม่ได้เชื่อแบบจำลองแบบนั้นเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะเราก็ จะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในการเข้ามาสอบทานผลจากแบบจำลองอีกทีหนึ่งนะครับโดยเราก็จะมีทีมที่คอยดู เรื่องของการส่งออกเป็นหลักนะครับแล้วก็ดูมีทีมที่คอยติดตามเศรษฐกิจประเทศคู่ค้ามาช่วยตรวจสอบด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผลจากการประมาณการเนี่ยก็ไม่ใช่แค่มาจาก โมเดลอย่างเดียวครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ออกมาเนี่ยแบงก์ชาติของเราเนี่ยก็มีตระหนักอยู่นะครับว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดการไว้ก็ได้ใช่ไหมฮะมันอาจจะเบี่ยงเบนหรือว่าจะคลาดเคลื่อนไปจากที่เราเคยมองไว้ดังนั้นเนี่ยแบงก์ชาติก็ตระหนักว่าเราควรจะสื่อสารว่าความเสี่ยงที่อนาคตเนี่ยจะไม่เป็นอย่างที่คาดเนี่ยเป็นมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผ่านแผนภาพ fan chart นะครับโดยที่พื้นที่ที่มันสีเข้มๆเนี่ยครับก็จะหมายความว่า
ค่ะ
โอกาสที่ ภาพเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ย จะจะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยจะมากนะครับส่วนถ้าพื้นที่ที่สีอ่อนๆเนี่ยแสดงว่าโอกาสจะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยก็จะน้อยลงตามลำดับนะครับ นอกจากนี้เนี่ยความกว้างของ แผนภาพรูปพัดตรงนี้นะครับก็ ก็จะบอกถึงว่าความเสี่ยงเนี่ยมากขึ้นมากมากน้อยแค่ไหนนะครับเช่นถ้าเราเห็นว่าในช่วงที่แผนภาพ fan chart ตัวนี้ครับมีความแคบนะครับแสดงว่าความเสี่ยงที่จะคลาดเคลื่อนเนี่ยก็จะน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเราเห็นว่าแผนภาพ fan chart ตัวนี้ครับกว้างเนี่ยแสดงว่าความคลาดเคลื่อนโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนจากที่เราเคยคาดการณ์ไว้เนี่ยก็จะมีสูงนะครับนอกจากจะมีเรื่องของแผนภาพ fan chart ที่ใช้สื่อสารเรื่องของความเสี่ยงแล้วเนี่ย แบงก์ชาติเราเนี่ยก็จะมีการทำฉากทัศน์หรือว่า scenario ครับไว้ด้วยนะครับเช่นเราก็จะดูว่าเอ๊ะมันมีโอกาสไหมที่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยอาจจะมากกว่าที่เราคาดการไว้และถ้ามากกว่าเนี่ย เศรษฐกิจจะลงไปเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยในการ เข้าไปดูแลใน scenario นั้นๆด้วยครับ ซึ่ง scenario เหล่านี้นะครับก็จะช่วยให้แบงก์ชาติเนี่ยสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ได้ดีขึ้นนะครับ
อย่างนี้ก็คือ เอาข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยมาตั้งสมมติฐาน เอาเข้าแบบจำลองเศรษฐกิจ ซึ่งก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมา confirm ด้วยว่าอะไรยังไงถูกต้องหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะมาประมาณการเศรษฐกิจ โดยที่จริงๆก็คือทำเป็นแบบมีแผนรองรับสำหรับกรณีต่างๆด้วย อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็เยอะแล้วก็ครอบคลุมรอบคอบอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยว่าแบบกรณีต่างๆจะเกิดยังไงขึ้นบ้าง สุดท้ายแล้วน้องป่านอยากฝากอะไรถึงผู้ฟังบ้างไหมคะ
ครับก็พอมาถึงตรงนี้ฮะผมก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยน่าจะเข้าใจวิธีการดูแลภาพเศรษฐกิจการติดตามเศรษฐกิจของแบงก์ชาตินะครับรวมถึงการ ประมาณการเศรษฐกิจของแบงก์ชาตินะครับแต่ว่าถ้าท่านใดครับอยากจะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ ต่างๆอยู่นะครับอยู่ในเว็บไซต์แบงก์ชาตินะครับตัวแรกก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์รายงานรายเดือนนะครับ ซึ่งท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์แบงก์ชาตินะครับ แล้วก็ search คำว่ารายงานเศรษฐกิจรายเดือนนะครับซึ่งรายงานตัวนี้เนี่ยเราก็จะเผยแพร่ในทุกๆสิ้นเดือนนะครับแต่ถ้าหากท่านเนี่ยอยากจะดูรายละเอียดของแนวโน้มเศรษฐกิจให้ละเอียดขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะมี ภาพแนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในรายงานนโยบายการเงินนะครับซึ่งรายงานนโยบายการเงินนี้เนี่ย เราจะ เผยแพร่เนี่ยหลังการประชุมกนง.ไตรมาสละครั้งนะครับก็สามารถเข้าในในที่เว็บไซต์แบงก์ชาติเช่นเดียวกันนะครับโดยที่ เข้าไปเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถ search คำว่ารายงานนโยบายการเงินแล้วก็เจอเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์แบงก์ชาติเลยนะคะ วันนี้พี่ต้องขอบคุณน้องป่านมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจของเรามาเล่าให้เราฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยการที่จะประเมินสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยได้เก็บข้อมูลเยอะแค่ไหน แล้วรอบด้านมากๆด้วย แล้วก็ข้อมูลที่เราเก็บจากหลายที่เนี่ยเพื่อนำข้อมูลที่มาใช้ในการดำเนินนโยบายที่สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในขณะนั้นนะคะ งั้นวันนี้พี่ต้องขอขอบคุณน้องป่านมากๆ แล้วก็ครั้งหน้าค่ะ มีเรื่องน่าสนใจอะไรมาพูดคุยกันอีกสามารถติดตามได้ในรายการคุยกันนอกรอบนะคะสำหรับวันนี้มุกกับน้องป่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ